สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณพยาบาลแฮปปี้ วันนี้จะมาพูดถึงโรคปอดอักเสบภัยร้ายในเด็กเล็ก โรคปอดอักเสบภัยร้ายในเด็กเล็ก มีผลกระทบต่อครอบครัวและคุณภาพชีวิตในเด็กเล็ก จากการศึกษาขององค์การอนามัยโลกพบว่าโรคปอดอักเสบเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีเสียชีวิต โรคปอดอักเสบภัยร้ายในเด็กเล็ก เกิดจากอะไร โรคปอดอักเสบในเด็กเล็ก เป็นโรคติดต่ออันตรายที่เกิดจากการติดเชื้อทั้งจากเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย หรือทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย อาการของโรคปอดอักเสบในเด็กเล็ก มีไข้และอาจหนาวสั่น เนื่องจากเกิดการติดเชื้อโรค ไอ มีเสมหะ หายใจเหนื่อยหอบ เนื่องจากการติดเชื้อทำให้ร่างกายผลิตสารคัดหลั่งออกมา และตามมาด้วยอาการไอซึ่งเป็นกลไกการกำจัดเชื้อโรค ปีกจมูกบานบริเวณชายโครงหรือหน้าอกบุ๋มในเด็กที่หายใจได้ลำบากหรือหอบเหนื่อย จะสังเกตเห็นว่าชายโครงหรือหน้าอกบุ๋มลงไป รวมถึงปีกจมูกที่บานกว่าปกติ เพราะการหายใจที่ลำบาก แนวทางการรักษาและดูแลโรคปอดอักเสบในเด็กเล็ก หากเกิดจากการติดเชื้อไวรัสจะไม่มียาเฉพาะในการรักษา แต่จะเป็นการรักษาตามอาการ ยกเว้นไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า ที่มียาต้านไวรัส ซึ่งหากมีไข้ก็ให้รับประทานยาลดไข้ และเช็ดตัวลดไข้ วิธีการเช็ดตัวลดไข้ หนึ่ง เตรียมน้ำอุ่นและพื้นที่สำหรับเช็ดตัวให้พร้อม สอง ถอดเสื้อผ้าออก สาม ใช้ผ้าผืนเล็กชุบน้ำ บิดให้หมาด สี่ เช็ดบริเวณหน้าเช็ดแขนและขาทั้งสองข้าง เช็ดจากปลายมือปลายเท้าสู่ลำตัว โดยเช็ดย้อนรูขุมขนเพื่อระบายความร้อน ห้า เช็ดหน้าผากและศีรษะ พักผ้าไว้บริเวณศีรษะ ซอกคอ ซอกรักแร้ ขาหนีบ เพื่อระบายความร้อน หก เช็ดลำตัวด้านหน้า เจ็ด หลังเช็ดตัวเสร็จควรซับตัวให้แห้ง สวมใส่เสื้อผ้าเบาสบาย และวัดไข้ซ้ำอีก สิบห้าถึงสามสิบ นาที การดูแลผู้ป่วยขณะใส่เครื่องออกซิเจน พยาบาลจะใส่สาย nasal cannula ให้แนบชิดกับจมูกของผู้ป่วย โดยใช้พลาสเตอร์ติดทับข้างแก้ม เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ ขณะพ่นยาต้องถอดสาย nasal cannula ออกจากจมูกทุกครั้ง ขณะพ่นยาให้ญาติห่อตัวผู้ป่วยไว้ ถอดสายออกซิเจนที่ต่อกับเครื่อง High Flow นำมาต่อกับหัวออกซิเจน และเปิดออกซิเจน หกถึงแปด ลิตร ใส่สาย nasal cannula ทันทีที่เสร็จกิจกรรม แนะนำให้ญาติสังเกตค่าออกซิเจนในเลือดถ้าน้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้รายงานพยาบาลทันที วิธีป้องกันโรคปอดอักเสบในเด็กเล็ก พาเด็กไปฉีดวัคซีนป้องกันโรค เด็กอ่อนควรเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสโรคและไม่ควรคลุกคลีใกล้ชิด ผู้ป่วยหรือควรเลี่ยงสถานที่ที่มีคนป่วย ไม่นำเด็กเล็กไปสถานที่แออัดหรือสวมหน้ากากอนามัย เมื่อจำเป็นต้องอยู่ในที่แออัด ฝึกให้เด็กล้างมือบ่อยๆ